พรจากฟ้าภาพยนตร์รักแห่งปีที่คนที่ได้ดูแล้วบอกว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ
หนังเขาก็จะเป็นหนังที่ feel good หนังยิ้มหนังที่แบบเราดูได้เรื่อยๆแล้วเรายิ้มเราแบบมีความสุข แล้วพอมียามเย็นเข้ามาแบบนี้แล้วก็เฮ้ยมันเหมาะมาก แล้วก็มีการแบบมีท่าทางมีเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากันมาก
ชอบน้องวีมากทุกครั้งที่เวลาน้องวีร้องเพลง เพราะว่า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการร้องเพลงจริง ๆ และยิ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ท่อนที่น้องได้ออกมาร้องเพลงหรือว่ามาแสดงเนี่ยนะครับมันละมุนละไมไปหมดเลย
นี่ฉวยโอกาสทำคะแนนเหรอ
คิดอย่างนั้นก็ได้
น้องนายดี <laughs> คนหนึ่งจะเป็นแบบว่าเจ้าเสน่ห์และอีกคนหนึ่งจะเล่นแบบว่าเหมือนเป็นผู้หญิงกระโปรงนิดๆน่ะแต่ว่ามันมี chemistry บางอย่างที่มันจูนกันแล้วมันน่ารักแล้วแบบ นึกถึงวัยเยาว์
นายสร้าง character ของผู้ชายที่น่าสนใจมากๆขึ้นมาหนึ่งคนคือลำพังมันก็หล่ออยู่แล้วอะ <laughs> แล้ว character อย่างนี้อีกผมอยากให้ ประเทศไทยมีผู้ชายแบบนี้น้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้นะฮะไม่งั้นมันจะลำบากผู้ชายคนอื่นอีกมากมาย
พรจากฟ้าภาพยนตร์รักที่จะทำให้คนดูได้พบกับช่วงเวลาสุดพิเศษ เมื่อเสียงเพลงได้กลายเป็นของขวัญแทนความรักใน part ของสองผู้กำกับคู่หู หมูชยนพบุญประกอบ และปิงเกรียงไกรวชิระธรรมพรที่ตั้งใจจะถ่ายทอดเรื่องราวสุดโรแมนติกของเพลงยามเย็น
ได้พล็อตเรื่องมาฮะว่าอยากให้เรื่องนี้จบในวันเดียว คือเป็นเรื่องในเรื่องก็คือการจัดงานเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงนักเรียนทุนที่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ซึ่งเราก็เลยหาตำแหน่งหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นตัวท่านทูตแล้วก็ภริยาท่านทูตมาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นประธานในงานเลี้ยงนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งด้วยสถานการณ์ก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกที่ต้องมารับบท stand-in เนี่ยจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันทั้งวัน โดยที่ในเรื่องเราก็จะค่อยๆเห็นเขาค่อยๆเผย character ที่แท้จริงออกมาว่าเฮ้ยจริงๆทั้งคู่นี้เขาเป็นอะไรเขามีนิสัยยังไงเขาเจออะไรมาอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายรูปฆ่าเวลากันดีกว่า จะเอาไหมเดี๋ยวผมส่งให้
ปกติใช้มุกนี้ขอไลน์ผู้หญิงได้ผลด้วยเหรอคะ
เราเริ่มจากว่า ถ้าคนสองคนที่ต้องมารับบทเป็น stand-in มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันยังไงจึงถึงจะน่าสนใจคนแบบไหนมาอยู่ด้วยกันโดยที่หนีไปไหนไม่ได้จะน่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีความขัดแย้งมันน่าจะคนนึงเข้าหาอีกคนนึงอีกคนนึงรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แต่ว่าหนีไปไหนไม่ได้
เราก็เลยสร้าง character ของผู้ชายเจ้าเสน่ห์ขึ้นมาผู้ชายพวกที่แบบขี้บริหารเสน่ห์ชอบแบบว่าหยอดไปเรื่อยจีบผู้หญิงคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะด้วยความแบบว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะตัวเองหน้าตาดีอะไรเงี้ยก็เลยสร้าง character บีมขึ้นมา
ซึ่งก็มาลงตัวที่น้องนาย ด้วยความที่เราเริ่มเห็นนาย ออก
ตามสื่อนั้น
ตามสื่อต่างๆเล่นโฆษณาโหเป็นผู้ชายหล่อเท่ในอุดมคติแบบที่เราเห็นภาพเลยพอเริ่มมี character บีมแล้วเราก็เลยอยากจะสร้าง character แป้งขึ้นมาที่ไม่ได้หลงไปกับเสน่ห์ของบีมได้ง่ายอะไรเงี้ยฮะ
จริงๆถ้าจะเล่นเป็นสามีภรรยาสมบทบาทเนี่ย เขาต้องจับมือกันนะ
หลอกจับมือสาวเลย
ในขณะเดียวกันครับเนื่องจากหนังเรื่องนี้ มันเป็นหนังที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับเราเลยอยากให้แป้งอ่ะเป็น part ที่เกี่ยวกับดนตรีฮะ
ดนตรี
ก็เลยให้หานางเอกที่มีคุณสมบัติในการร้องเพลงได้ด้วยโดยที่การแสดงต่างๆก็เป็นธรรมชาติมากก็แน่นอนวีก็น่าจะมาเป็นอันดับแรกๆในใจพวกเรา
ช้อยต้นๆเลย
ซึ่ง character ของตัวละครในเรื่องก็ดูเหมือนจะสร้างความยากให้กับนักแสดงอยู่ไม่น้อย เริ่มจากวีวิโอเลตที่ต้องมารับบทเป็นสาวหวานครั้งแรกในชีวิต
แตกต่างกันอยู่ค่ะ ตกใจเหมือนกันตอน fitting ก็ อ๋อ ลุคนี้เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเนี่ย ปกติมีผมฟูๆหน่อย
สวยวันนี้นางก็สวยขึ้นเห็นไหมล่ะดูเป็นผู้หญิงเห็นไหมมีความแตกต่างจากเจ๋
ผมตรงใส่ส้นสูง
ไม่คนละเรื่อง เดินได้ไหมล่ะส้นสูงเนี่ยเดินแล้วก็งอกแงกงอกแงก
พูดถึงมาเลย ยากมาก แบบว่า วีไม่ใช่คนที่ใส่ส้นสูง โอเค ถ้าส้นสูงมันแบบหนาๆตันๆวีก็จะแบบง่ายหน่อย แต่อันนี้มันเป็นแบบส้นเข็มๆแหลมๆ แล้วมันดันหลวมอีกอย่างเงี้ยเพราะเท้าวีเล็กมาก รองเท้าโหดร้ายมาก เดินยากมากเลย
เดินบางครั้งผมก็เห็นตั้งแต่การเดินแล้วว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเขาใส่แล้วแบบไม่ค่อยสบายเราก็จะแบบคอยระวังเขาอยู่ตลอดนะกลัวเขาล้มไปได้รับอุบัติเหตุอะไรด้วยเงี้ย
เป็นการออกกำลังกายข้อเท้าค่ะ
น้ำขึ้นเลย
เกร็งกันแบบสุด
อ่ะไม่เคยใส่อ่ะไม่ค่อยใส่หรือว่าไง
ๆ ไม่ค่อยใส่ สิ่งที่พี่ปิงบอกว่าไม่เป็นไร วันนี้เป็นผู้หญิง
อืม อืม
อ้าวแล้วที่ผ่านมา
ก็เป็นผู้หญิงไง
บอก
ในขณะที่พระเอกอย่างนายณภัทรผู้ซึ่งเพิ่งเคยเล่นภาพยนตร์เป็นครั้งแรกก็ต้องเจอกับบทบาทที่ต้องทำการบ้านหนักเป็น2เท่า เพราะแตกต่างจากความเป็นตัวเองอย่างสิ้นเชิง
ขนมจีบกุ้งงานนี้นี่เด่นมากเลยนะ ไม่มีกุ้งเลยมีแต่แป้ง จะเรียกว่าจีบแป้งก็ได้นะ คือบีมจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์มาก ซึ่งมันก็ต่างกับตัวผมหน่อย เพราะว่าผมก็แบบไม่ได้แบบเท่าบีมอย่างเงี้ยนะฮะ
เซอร์ไพรส์มากแล้วแบบนายเป็นผู้ชายเรียบร้อยมากเป็นผู้ชายที่แทบจะแบบจีบผู้หญิงไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ
ครับ
คือบีมจะต้องเป็นผู้ชายที่แบบไอ้ฉันผ่านผู้หญิงมาเยอะแล้วฉันคุมเกมทุกอย่างในขณะที่นายเป็นคนแบบอ๋อได้เลยแบบ คนละอย่างมันแบบ super gentleman ไม่มีการแบบ treat ผู้หญิงแบบไม่ดีแบบนั้นเลย ต้องหาเคสตัวอย่างว่าแบบต้องเจ้าชู้ยังไง
แล้วเวลาผมไปทำงานเราก็จะแบบเฮ้ยลองทดลองดูดีกว่า
แบบมานั่งเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไปทดลองมาวันก่อนแจกลายเซ็นแฟนคลับ ก็เลย นั่งเนี่ยแล้วจ้องตาเขา โอ๊ยมีให้5 ดาวเลยค่ะ
และถึงแม้จะเขียนบทให้ทั้งสอง character ของตัวละครดูขัดแย้งกัน แต่ทั้งสองผู้กำกับก็สามารถกำกับให้มีเคมีเข้ากันได้อย่างลงตัว
คือ character ของเราเนี่ยพี่เขาเขียนทั้งบีมทั้งแป้งเนี่ย รู้สึกเหมือนคือสองคนนี้เล่นด้วยกันเองตลอดเลย
เวียรู้สึกว่าพี่ปิงอ่ะเป็นเหมือนบีมพี่หมูอ่ะเป็นแป้ง
เวลาพี่เขาแบบพูดหรืออะไรเราก็จะคุยกับบีว่าเฮ้ยนี่มันแป้งกับบีมนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาแบบรู้สึกเหมือนเป็นแฟนกันเลยอะ
นี่เห็นไหมเส้นนี้นี่ตอนคืนดูซีรีส์มันบอกเลยเนี่ยตอนนี้ดูซีรีส์ตอนคืนช่วงนี้นี่ดูเพิ่งดูซีซั่น2จบด้วยเห็นไหมมันอธิบายละเอียดมาก
เริ่มเขินแล้วเหมือนกันนะฮะ
ถึงบอกว่าเหมือนแบบเหมือนมากๆด้วย
I see that's why
และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญของเรื่องก็คือสถานที่ถ่ายทำที่ผู้กำกับถูกใจในความสวยงามสุดคลาสสิกของ The House on สาทรโรงแรม W Bangkok อดีตสถานทูตรัสเซียเก่า
สถานที่เนี่ยสำคัญมากๆเรียกได้ว่าเป็น
เป็นหัวใจหลักเหมือนเป็น character หนึ่งของเรื่องนี้เลยอ่ะผมว่า
หัวใจหลัก ใช่เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยคือมันอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยถ่ายที่นี่ที่เดียว
ใช่ต้องใช้ได้หลากหลายซีนด้วยคือหมายถึงว่าพอสถานที่มันเกิดที่เดียวปุ๊บแล้วถ้าสถานที่มันจำกัดด้านนะฮะมันเหมือนแบบ ตัวละครมันจะวนไปวนมาอยู่ในซีนเดิมอะถ้าฉากมันน่าเบื่อมันก็จะกลายเป็นแบบฉากซ้ำๆอะไรเงี้ยฮะแต่กลายเป็นว่าพอเราไปเจอสถานที่ที่หนึ่งที่มันแบบสามารถแบบถ่ายทางไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเกิดซีนใหม่ได้ตลอดเวลาเลยว่าแค่เราพลิกด้านเองอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าที่นี่
ครับ
work มากอะไรเงี้ยฮะ
ครับก็เลยมาลงตัวที่ The House on สาทรอยู่ใจกลางเมืองเลย
สถานที่เรื่องราวและนักแสดงทุกอย่างดูลงตัวเป็นใจในการถ่ายทำนี้จึงมีพรจากฟ้าเพียงข้อเดียวที่ผู้กำกับอยากจะขอก็คือ ฝนจ๋าอย่าเทลงมาเลย
ฝนตกความจริงเกือบ ไม่ใช่เกือบทุกวันเลยมันต้องมีฝนตกแล้วก็ฟ้าครึ้มอยู่ตลอดเวลา
ฝนตกปุ๊บอะยังไงฉากมันจะเปียกทั้งฉากแล้วก็มัน
เก้าอี้เป็นผ้ากำมะหยี่อะไรต่างๆมันโดนฝนไม่ได้
คือมันโดนฝนไม่ได้เลยอะฮะเพราะฉะนั้นทีมงานก็จะต้องฝึกฝนตัวในการแบบเหมือนญี่ปุ่นเขาซ้อมหนีแผ่นดินไหวกันนะฮะ
ฮะ
อันนี้คือเหมือนเราซ้อมหนีฝน
พอหยดมาประมาณ3เม็ดแบบรู้แล้วฝนต้องตกลงมาแน่ๆทุกคนแบบอ้าวเก็บ
ใครหยิบอะไรได้อยู่ตรงนั้นก็คว้าไปเลยครับก็คว้าวิ่งไปเลย
คือฉากแบบปลิวทุกอย่างปลิวมันมีไอ้จอโปรเจคเตอร์อะจอโปรเจคเตอร์ที่อันใหญ่มากๆแล้วมันแบบสูงเงี้ยแล้วมันตีแบบตีแรงมากมันจะล้มแล้วมันน่ากลัวมากถ้ามันล้มคือมันพังเลยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ มันจะล้มลงมา ฮะ ครับแล้วสักพักเขาหยุดแล้วก็เอามา
เขาหยุด มาเซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่เราก็แบบว่าเอาว่ามันจะมีช็อตที่แบบเหมือนสามารถถ่ายได้โดยที่ไม่ได้เห็นพื้นอะไรเงี้ยฮะเราก็จะไม่เห็นว่าเซตมันเปียกหรืออะไรเงี้ยครับก็ถ่ายไล่ตามนั้นไป
ได้แล้วถ่ายต่อ ครับ จนกระทั่งเขาไม่ปานีแล้วเหมือนเขาแจกใบเหลืองแล้วนี่คือแจกใบแดงแล้วฮะคือตกแบบเรียกว่าไล่เราอะ
เหมือนแบบ ฉันให้เธอมามากพอแล้ว
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทีมงานและนักแสดงก็ตั้งใจถ่ายทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้เป็นยามเย็นสุดประทับใจที่คุณจะได้สัมผัสกับการถ่ายทอดความพิเศษของบทเพลงพระราชนิพนธ์ผ่านการร้องแบบอะแคปเปล่าและการแสดงโชว์ body percussion
ต้องใช้เสียงแบบอะคาเปลล่าแต่ละคนใช้คนนึงทำถุ่มทุ่มทุ่มเสียงเบสคนนึงทำเสียง
อะคาเปล่า อ่าฮะ เป็นแบบชี้ชี้ฮ่าฮ่าอะไรไปอะไรเงี้ย
ฮ่าฮ่า อะไรเงี้ยฮะประกอบเข้าด้วยกันและก็มือที่อยู่ว่างๆเนี่ยก็ตบประกอบจังหวะขึ้นมามันเหมือนร่างกายทุกส่วนมันสามารถเป็นเครื่องดนตรีได้ครับไม่ว่าเราจะตบไปที่ส่วนไหนตบหน้าอกก็เป็นเสียงหนึ่งดีดนิ้วเขย่าตัวเท้าเหยียบอะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นสิ่งนี้เขาทำพร้อมๆกันบนเวทีมันน่าจะเป็นโชว์ที่แปลกใหม่คือเรายังไม่เคยเห็นที่เป็นโชว์ที่เป็นคนไทยทำที่เป็น
ไปด้วย เนี่ย ใช่ มันเท่ อะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
body percussion เราเลยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย
น่าลอง
น่าลอง
เป็นสิ่งที่ไม่เคยลองทำมาก่อนได้แต่เห็นในวิดีโอคลิปที่เขาลงกันอย่างเงี้ยครับก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยน่าสนุกดี
ยากไหม
ทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว ตึงตึงได้ เอายากยาก เอาใหม่เอาใหม่ ตึงตึงตาตึงตึงตึงตาตึงตา
ผิดกันแบบผิดแล้วผิดอีกค่ะเริ่มผิดคนหนึ่งคือผิดทั้งแถบค่ะ สิ่งที่ยากคือแยกประสาทร้องและตีไปพร้อมกัน พอตอนเราเรียนเราซ้อมตีก็คือพอเราร้องปุ๊บจังหวะมันหาย ก็เลยเหมือนมันต้องฝึกเยอะเหมือนกันค่ะกว่าจะทำให้เข้ากันแบบแดดร้อนร้อนเดทินนกรจะรับเมฆาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูเหมือนว่าความยากในการฝึกซ้อมจะไม่หนักหนาเท่ากับอุปสรรคทางร่างกายที่เกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจของนายและวี
ช่วงซ้อมคือเหมือนนายเขาจะมีเหมือนมีปัญหาเรื่องกระดูกนิ้วโป้ง
ตอนนั้นผมเอ็นข้อมืออักเสบอยู่ครับจากการเล่นกีฬาอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนั้นวีไปลื่นล้มอ่ะแล้ววีก็ไปใส่เฝือกอ่อนเหมือนกันก็กลายเป็นแบบคนใส่เฝือกสองคนที่มาตีแบบตบมือกันอยู่
5 6 7อ่ะตึงตึงตาตึงคนพิการ คู่นี้ไหวเนาะโอเคเนาะ
ทุกคนเขาจะแบบตบกันแบบจริงจังมากเราก็แบบตบกันแบบเบาๆและมือใส่เฝือกกันอะไรเงี้ย
ถึงจะดูลำบากไปบ้างแต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำออกมาได้อย่างดีเพื่อให้คนดูได้รับความประทับใจสุดพิเศษ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพร
จริงๆพวกผมตั้งหน้าตั้งตารอซีนตบมือภาพรวมฮะตอนการแสดงจริงที่สุดเพราะว่าก็เป็นซีนที่ไฮไลท์ที่สุดในหนังเรื่องนี้ครับเราตื่นเต้นมากเนอะตอนที่เห็นเซตครั้งแรก
ใช่ ตอนโชว์ ณวันแรกที่เห็น วันที่เห็นเซตจริงๆอะฮะ
ครับ ว่าพอมันกลางคืนแล้วไฟมันเปิดแล้วมันเป็นยังไงเวทีเป็นยังไงชุดการแต่ละคนเป็นยังไง
ชุดมันเป็นสีแดงจริงๆมีแขกเหรื่อฝรั่งมานั่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบมัน magic moment นั่นเหมือนกันว่าเรารู้สึกว่ามันแบบ อ๋อเฮ้ยมันดูสวยไปหมดเลยว่ะมันดูเป็นอย่างที่เราคิดไปหมดเลยอะไรเงี้ย
และพอเห็นความสัมพันธ์ของตัวบีมและแป้งในซีนนี้เขาเบ่งบานขึ้นมาจากการร้องเพลงนี้ในการตบท่าเหล่านี้ซึ่ง มันผ่านการฝึกมาอย่างหนักซ้อมกันมาหลายครั้งทั้งการแสดงทั้งท่าตบมือต่างๆอะไรเงี้ยฮะคือมันเป็นคิวท้ายๆแล้วด้วย
ท่าเต้น ใช่ใช่
ที่เขาอินกับบทมากๆทั้งคู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเฮ้ยมันเหมือนมัน
ลงตัวกันหมดแล้ว
magic moment แล้วว่ะ
งานเลี้ยงความรักดนตรีและ body percussion คือส่วนผสมหลักที่จะทำให้คุณมีความสุขกับของขวัญแทนความรักชิ้นนี้แต่ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีก2 part และ2บทเพลงพระราชนิพนธ์ที่จะส่งความสุขให้คุณผู้ชมติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
ถ้าคุณเป็นคนชอบปล่อยมุกมิวคือลูกค้าบัตรทองของคุณครับผมในเรื่องยังไม่มีอะไรเลยเฮ้ย รถไฟมา <laughs>